ครับ ก็ <clears throat> ตรงนี้ก็เป็นภาพจากกล้องวิดีโอหน้ารถนะครับ ที่ เรากำลังขับรถ ไปบนเส้นทาง จากเชียงม่วนไปที่ ผาช้างน้อยนะครับ เส้นทางที่เราวิ่งมาก็คือวิ่งมาจากเชียงม่วนเลย แต่ว่า ในแผนที่ Google เนี่ยเขามี แนะนำให้ เลี้ยวขวาที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง เราก็ ขับเลยมานะฮะ ด้วยความที่ ไม่คุ้นเส้นทางกลัวว่า ถ้าไม่ชื่ออากูแล้วเดี๋ยวจะไปไม่ถูกนะครับ เราก็เลย กลับรถนะฮะเพื่อจะไปเข้าตามเส้นทางที่ อากูเขาแนะนำ นะครับ นะก็ยังโชคดีที่ เป็นตอนกลางวันอยู่นะครับ นี่ก็ตอนเวลาประมาณสัก เกือบจะ4 โมงเย็นละนะฮะ ขับมาก็ สบายๆโล่งๆนะฮะแต่ว่า ลืมสังเกตไปนิดหนึ่งนะครับเขาบอกให้เลี้ยวขวาเราไม่ได้เลี้ยวก็ กลัวว่าเดี๋ยวจะ ขับเลยไปไกลนะครับ ก็ ขับกลับมาไม่มีอะไรมาก นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรามาก็คือต้องเลี้ยวขวานี่เราก็คือเลี้ยวซ้ายแทน เขาก็มีบอกว่า ไปถนน 1148 นะครับ เริ่มสังเกตไหมครับว่า มันไม่น่าจะเป็นถนน สายหลักเลย นะครับ ขับไปด้วยความ มั่นใจสัก 40% นะครับ ขับไปเรื่อยๆก็ จาก 40% ก็เริ่ม กลายเป็น 30 <laughs> นะครับ แต่ก็ยังถือว่า ขับสบายนะฮะ เพราะว่าก็เป็นถนน ซีเมนต์นะครับ อย่างดี ไม่มีหลุมไม่มีบ่ออะไรนะครับ แต่ว่าไม่มีไหลทางแล้วก็ ค่อนข้างจะ รกเลย นะครับ ถ้าใครที่มาผาช้างน้อยนะครับ เรามาจากทางเชียงม่วนเนี่ย แล้วเปิด Google Map มานะครับ ก็ ต้องสังเกตกันนิดนึงนะฮะ และยิ่งถ้า วิ่งมาตอนกลางคืนเนี่ย ท่าทางคงจะลำบากน่าดู ครับนี่เราก็ ยังไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ แล้วก็เริ่มมีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามีรถสวนมานี่มันจะเป็นยังไง เพราะถนนก็ค่อนข้างแคบมาก ไหลทางก็ไม่มีเลย นะฮะ แต่ก็ ยังขับสบายๆนะครับขับไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็มีทางแยกเป็นเหมือนอาจจะเป็น ที่ของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่เขามา ทำไร่ทำสวนกัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางที่ ชาวบ้าน ชาวท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้สัญจรไปมากันอยู่แล้วนะครับ ก็ ลองไปดูครับ เรา ถอยไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าที่กลับรถก็ไม่มี นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆกันดู นะครับ ช่วงนี้ก็ เส้นทางก็ สวยงามนะครับ สวยเลยนะฮะ ท้องฟ้าภูเขา ต้นไม้ นะครับ ก็เป็นทางลัดก็น่าจะใช้เวลา น้อยลงนะฮะ ไม่น่าจะเสียเวลามาก นะครับ มี ป้ายเตือนบอกทางคดเคี้ยวนะครับ ก็คือวิ่งอยู่บนไหล่เขานั่นเองนะฮะ วิ่งตัดเนินเขาขึ้นมา แม่ นะครับ เมื่อกี้ทางแยกขวาเมื่อกี้คิดว่า ถ้า Google บอกว่าให้ไปทางขวานี่คงไม่ไปนะฮะ คงถอยกลับแน่นอน นะครับ โชคดีที่ อากูเขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะครับ ก็ยังอยู่ใน เส้นทาง ถึงจะไม่ใช่ทางหลักนะฮะ แต่ก็ เส้นทางก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ขรุขระ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ถ้ามากลางคืนเนี่ยคงจะลำบากน่าดู นะครับ มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผ่านมา 5 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ที่วิ่งมานะฮะ ก็ ทุกคนในรถก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรครับ ก็ ขับกันมา มีถนนมาก็ขับกันไป อึ๊บ แน่ มีรถสวนใช่ไหมครับ ก็พอหลบกันได้นิดหน่อยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่าน่าจะเป็น ชาวบ้านนะครับ ที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยครับ เขาคงใช้มอเตอร์ไซค์กันวิ่งมา คงไม่มีใคร ขับรถ คันใหญ่เข้ามาในถนนเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ก็ นะฮะถนนก็เรียกได้ว่า นะฮะ ขดเป็นไส้เลยนะครับถนน ขดเป็นไส้เลย นะฮะ ที่ผ่านมานี่เจอรถสวนมา2คันนะฮะนี่ขนาดเป็นเวลา บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ เจออยู่แค่2คันเอง นะครับ ก็ เริ่มแล้วฮะอย่างที่ผมบอกครับว่า ถนนมันเหมือนไส้เลยฮะ ขดไปขดมานะครับเราก็ ไม่ต้องรีบฮะขับช้าๆไม่ต้องรีบเอาปลอดภัยไว้ก่อนเป็นสำคัญ คันที่3นะครับที่สวนไป ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เช่นกัน นี่เราเริ่ม เห็นไหมฮะเป็นไส้เลยครับ แทบจะโค้งเกือบ เท่าไหร่อ่ะ เกือบ90อ่ะก็คือโค้งอ่ะ โค้งมากนะครับ ก็ สุดยอด ครับยังมีป้ายบอกทางอยู่นะฮะก็ พออุ่นใจนะครับตอนนี้ที่จากเมื่อกี้เหลือ 30% นะครับก็เริ่มกลับมามั่นใจ นะครับสัก 70-80% แล้วนะฮะ แล้วก็ นะครับ ในที่สุดเราก็ เข้ามาบรรจบกับถนน 1148 นะครับถนนลอยฟ้า ที่จะไปที่ ผาช้างน้อยนะครับ ก็ นะครับ อากูพามานะครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ อากูก็สามารถพา กลับมาสู่เส้นทางหลักจนได้นะครับ ดูอย่างนี้แล้วนะครับก็ ขากลับก็ตั้งใจไว้เลยครับว่า นะฮะ คงไม่เชื่ออากูแล้วนะครับขอวิ่งทางอ้อมดีกว่า นะครับยังหายใจหายคอคล่องหน่อย นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป